ให้แม่เปิดเหรอ ว่า
ริ้วกดแล้ว
ว่างไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้เราเจอพี่ตังนะคะ เห็นไหมว่าทุกคนเห็นพี่ตังไหม เห็นพี่ตังไหมอยู่ในรถ <laughs> หนูอยากหัว เฮ้ยหนูสิดีแล้ว แล้วหนูจะซ่อนนะ จะซ่อนพี่ตัง พี่อามาแล้ว ได้อยู่ คุณค่ะตอนนี้เราซ่อนพี่ตังนะคะ ไม่ได้เปิดเอาก็บ่เปิดให้หนู หนูสาไปซ่อนอยู่หลังรถตั้งนาน มา
นี่ อันนี้เราอยู่ปั๊มปตทไหนเนาะ ก่อนจะขึ้นมอเตอร์เวย์บ่
สวัสดีครับ
อุ้ยเอาลูกขึ้นมาอีกแล้วเอาลูกขึ้นมาอีกแล้ว
อุ้ยเลยอ่ะนั่งหันบ่นี่
โอ้ย
ฉีดวัคซีน
อุ้ยจะรีบโตนแทบ
เขาไม่อาบอาทิตย์หนึ่ง
ผาดบาร์เราผาดบาร์
ไป
มันยาน แต่ดีที่มันก็ดื้อ
อ่ะพี่เต๋หนูหิวข้าวมากหนูว่าจะแวะล้างหน้าแล้วก็นอนยาวเพราะว่าเดินทางไกลไหมนอนไม่นอน
ล้างหน้าแล้วก็นอนเลย
พี่ก็ตุ้มสิวคุณหลอดเธอเยอะ
พี่ตังเจอช้างไหม หนูเจอ
จริงปะ เจออยู่ตรงไหนข้างทางเหรอ
ตัวใหญ่มาก
อะไรอ่ะ
น่าจะเล่นมุก
นั่นไงช้าง เทียบปาก
เห็นมองไม่ได้
หนูแนวล้างหน้าไปด้วยลูก
น่ารักว่าเป็นสร้างใจ
เดี๋ยวไปซื้อของกัน
ฉันเห็นมองแม่ละ
คือไปแกง เอาว่าเอาอุปกรณ์ล้างหน้า
เดี๋ยวไปละ
ฉันจะไปเป็นเพื่อน
หนูจะไปซื้อกับข้าวก่อนเพราะว่าหนูหิวข้าวมาก
ฉันเห็นมองแม่ละ น่าจะตกที่แม่
เฮ้ย
เออเนี่ย
ตายปะเนี่ย
นั่งกินเขาได้ด้วย
มองแม่น่าจะตกที่แม่
สวัสดีครับโอ้ ฮะ
เจอช้างไหม
เจอช้างไหม เจอช้างไหม
แม่ที่เข้าเซเว่น เซฟไหมแม่ ป้า
มา
มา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  อุ้ยเหนียว
ตะกร้าอยู่ไหน
ไหน ตะกร้าตะกร้า
ตะกร้าอยู่ไหนอ่ะ
นู่นนู่นลูก อืม
สวัสดีครับ
อ้าว
ไม่ยังกินได้
ไปซื้ออัน เกียวเบื้องเสียง
หนูไม่เป็นยัง
ว่าสบาย
ไม่สบายเพื่อนไม่สบายเดี๋ยววันหลังหนูลำเพลินแทน
อากาศ อากาศเปลี่ยนแปลง
เขาต้องมาเบิ่งว่าเขา
อุ้ยน้องอาร์ม
โอ้ยชนเพิ่นเด้อ
น้องอาร์มอัดคดี พศ
ได้ยัง
นี่ต้มจืด นี่เลี้ยงกองเดียว
ว่าจะกินน้ำไหม
นะเลี้ยงกองเดียว
ตะวันออกเฉียงใต้
เลี้ยงข้าวต้มเอาบ้อง ข้าวไก่กระเทียม
เป็นอะไรอ่ะมาหรอ
ใส่แล้วใครลวก
พี่ตังได้อะไรอ่ะ
ได้หยังน้อน นมเปรี้ยวซื้อไปหมู่บ้านบ่ได้กินเด้
กินอย่าง โอ้ยหนาวหนาวกินแล้วขวดนึงแต่เหลืออีกขวดนึง
คาเฟ่ด้วย
แม่นบ่
อุ้ยที่ไปไว้กินมื้ออื่น
กินหลายก็งงกันนะไป เนี่ย
กินเลยเพราะว่าแพงไม่ได้จ่ายอยู่แล้ว
เอาสร้างกินหลายไหม
อ๋อ
ก็ต้องธรรมดาแหละอะ
คือว่าจั่งซั้น
ใช่ไหม
เอาเป็นสร้างเนาะ
บ่คือว่ากินเลยแพงบ่ได้จ่ายแหม
เรียบเตียนี้
บ่ คือว่าจั่งซั้น
เสียใจ
ไม่ได้ยินนะคำนี้
นี่น้ำพริก น้ำพริกปลาทูไม่เคยกิน
ซื้อไปกินไหมล่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้อยากกินกะปิกับชีไทยก็
อืม
กินไหมพี่ตัง
กาแฟซื้อ
กินไหมคะ
รู้ไปกินกับอะไร
กับข้าว
มื้อนั้นน่ะ
ที่มันตำเป็น
อ๋อน้ำพริกกะปิ
ที่อยู่ในไข่เจียวไหม หาตอนนี้ตามหาน้ำพริกกะปิ
น่าจะหมด
มันมีด้วยเหรอคะ
ปลาทู
อันนั้นปลาทู
น่าจะหมด
ทำไมอร่อยกินกับข้าวเนี่ย
ใช่ไหม
ผู้เฒ่านี่กินหลายกว่า
ผักขมอบชีส
หนูไม่กินผัก
อืม
อร่อยไหม
กินของที่มันมีประโยชน์นะคะ พี่ตังและสดร้อนปะ
เดี๋ยว
ได้ถ้ากิน
ผู้ใดใจก่อน
แม่
ไม่ได้ยินนะ ผู้เฒ่ากินหลายกว่าหมู
นักฟุตบอลแปลงร่างแล้วนะคะ
สาวคาร์เลาะ
คาเราะคาเราะ
ของหวานกระทะไอ้
เฮ้ยพุดดิ้ง
อันนี้คืออีหยังข้าวโพดอีหยังคือบอกสี
ไหนได้อะไร
เขาพูดอีหยังออกสี
เอ้า
อุ้ยเขาพูดหวานคลุกชีสมันมีชีสด้วยเหรอ
ไอ้
เอาว่าเป็นหยังเขาไม่ได้ลอง
ไหนหันมาดิ เอา
พอแล้วแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ อิชิตัน
ไหน
ขับไปได้เลยใช่ไหม
หนูต้องซื้อแบบ
ทุกวันเลยใช่ไหมสีอะไร
ทุกวันสีเหลืองค่ะ
กินทุกกินไอ้นี่กินทุกวัน
ถ้าวันหลังพี่ตังก็ซื้อมาเผื่อหนูก็ได้
สีนี้เหรอรสดีใช่ไหม
รสนี้เลย
โอเคมันคือมะนาว
20 บาท มากหลาย
ของโปรดเหรอ
อันนี้คือกินตอนนี้ ส่วนหนึ่งคือจงไว้กินมื้อเช้า นะ ไม่ยังอีกวะ
พอละ
ครับนมเปียกพะนะ
ป้าเข้าออกไปได้เลย
เยอะเป้าไหล
เพราะว่าตั้งแล้วไง ตั้งแล้วก็ออกไปได้เลย
อันนี้คืออีหยัง
ไม่ได้จ่าย
อะไร
อยู่หลังรถเหรอ
โอ้ยยังกินของหวานเหมือนค้าไอ
ที่ตรงนี้อาบน้ำได้ยัง
มาม่าก็มีหม้อต้มก็มีเนาะ
หม้อหนูไอ้หนูเห็ดปักหนูเห็ดสายปักเสียแหม
มอไม้ได้ของมอไม้
กล้วยอยู่ไหนวะกล้วย
หนูทำสายปักหายแต่หนูมีหม้อ
แม่ทำผ่ากล้วยละ
กล้วย
ขนาดหนู
เออไปเอากล้วย ต้องเอาไว้กินแบบนั้น
ดีดี
สร้างกินหลายแล้ว
ดีแม่ไม่ทำผ่าอ้อย ดีแม่ไม่ทำผ่าอ้อย
เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงสองคนเดี๋ยว ไม่ใส่
กล้วยอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
อืม
เจ้าเสี่ยวอย่างกินเจ้า เยอะมาก
โบมีค่ะเหมือนแล้ว
อันได้ยังให้พ่อกิน
พี่พ่อยัง
ป้าทุกคนกันนี้ว่าเป็นตาแซ่บ บ่เอาดอก
โอ้โอ้ย
บ่เอาดอกฟัน
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
บ่ต้องเอาแม่มันคือก้อย
เอาอันนี้บ่
มันคืออ้อย แม่ว่าอยากกินนะ
ไปแล้ว ไข่ดาวเอียงดอก
หล่อมาก
เออ
โอ้ยพี่ตัง หล่อจริง
เจ็บแล้ว
เนาะ ทำเป็นแฟนพี่อาร์ม พี่ตังเป็นน้องพี่อาร์ม
ไม่เป็นไรพี่ตัดเอา
พี่อาร์มพี่อาร์มเป็นพี่ชายพี่ตัง
ปิดคลิปตัดหนึ่งสองขอหนึ่งขอ30 วิพอปิดคลิปเดี๋ยวพี่ไปต่อเอา
เอา
เดี๋ยวตัด
เอา
ตัด
เย
ตัดบ่
ทำไม
้
นี่ออกตรงนี้ก่อน
อะ
ไม่เป็นไร
ใจอีกละ
เอาจะรู้ว่าความจริง
ทำเป็นใจ
เพื่อวันหนึ่งพี่เป็นดารานะคะ
อ๋อ หนูขอโทษ
ดาราทำไมหน้าอยู่เนี่ย
เอา
ดารา
เลิกงานแล้วไง หนูรู้จักเหรอ
ดาราอย่าง ดาราอย่างคือมีหอยจุก
ฮะผู้สาวจุ๊บครับ
อืม อื
มีค่าด้วยนะ
ม
ผู้สาวจุ๊บครับ
ค่ารักเอง
อะไรเอง
เอาไม่ให้จะลงทำไม
ตัดคลิปหน่อยได้ไหม
ตัดเลย
อะ
เออ
พื้นที่เต็ม
เอา
มอนเอามากับบ่มีปากเสียบเนาะเสียบไปลวกกินก็ข้าวปุ้น
หนูตัดก็ได้
ไม่เอา
บ่มาแตะบ้านเนาะ
ผมต้องตัดปล่อย
อยู่บ้าน
จักเดียว
อากาศร้อน
ไม่พี่ได้
แม่อะไร
วิดีโอหนูที่จะทำหน้าเรียนทำวิดีโอแล้ว
โอ้โห กินเยอะมากงง
ใช่ คนเดียวกินเยอะมากงงเลย
ไม่คนนู้นคนนู้น แล้วอะไรนะ
ห้องแม่ผู้เดียวเดี๋ยวนี้
บออยากสิทายคลิปมากเลยว่าห้องตอนนั้นถึงร้องเพลงว่าอะไรนะลำเพลินมาแล้วใช่ไหมแล้วก็มองไป แต่มันแสบสองคนนี้ทำงาน นอนแน่นอน
เรามีเหรอ
พวกนี้ไผ่สักไผ่
กินแล้วนอน
เตอร์พอเตอร์พอเตอร์กับพอเตอร์กับ
เลย
อย่างกับปักกี้
อันบอ
แม่กินข้าวไม่เรียกเลย
อุ้ยตำบักหุ่งไปสองโคกแม่มือนี้แม่
ถ่ายพอดีก็เลยไปเปลี่ยน
แซ่บแซ่บ
ไอ้นี่เราลงคลิปก็เลยอ๋อ
กินอิ่มแล้วแม่นหลดล่ะ คือหนังตามันย้อนแหมมันก็เลย
ก็ขอบคุณ
เออ คลิปนี้ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณผู้ติดตามเด้อครับผม ขอให้พ่อแม่ มีความสุขในการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ